เฮ้ย เกษตรแฟร์ ว่างไหม
ว่าง
ว่าง
ว่าง ว่าง
ว่าง
ไปเที่ยวเกษตรแฟร์กัน
ประมาณ200ละ
น่าจะประมาณ100กว่าบาท
300 บาทครับ
500 ครับ
600 ครับ 400 ครับ
60 บาทค่ะ นี่100ค่ะ
กินภายในงานเกษตรแฟร์ประมาณ 150 ครับ
ประมาณ 200-300 ค่ะ
เรามารู้จักการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนกันก่อนค่ะ ไปกันเลย
โดยการท่องเที่ยวจะมีแบบเชิงชุมชน
และการท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศค่ะ
และยังมีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
โดยอาศัยหลักการความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ
ความยั่งยืนทางสังคม
ความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อม
การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มีความสำคัญด้านจิตวิทยา เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ตลอดวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในชุมชนค่ะ
เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อแหล่งท่องเที่ยวทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ส่วนนักท่องเที่ยวก็จะได้ความสุขค่ะ
Another guy who needs you boy hair close. Do not worry, I can boy alone. I can be everything I like.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชิวไปแล้ว พบกับช่วงเกมพิเศษ รายงานสถานการณ์จากงานเกษตรแฟร์ปี 2567 ไปไหนกันละเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะเจอ เจอแล้วรับไปเลย1คะแนน ตัดภาพไปดูทีมกันดีกว่า อีกทีมกำลังเดินทางมาแล้วค่ะทุกคน ขอแวะสำรวจพื้นที่สักหน่อย มีรายงานสดจากทีมที่2ไปฟังกัน
นั่นไงทุกคนเจอแล้ว
ไหนอยู่ตรงไหนเหรออาร์มี่
ตามมาตามมา นี่ไงทุกคนถึงแล้ว
ความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อม
ต้องนะครับ รับไปเลย1คะแนน ไปดูกันต่อดีกว่าว่าทีมที่2จะเจออะไรอีก
เจอแล้วครับเวทีสาธิตวิชาชีพ
เป็นส่วนหนึ่งของความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ
ตามมาเลยครับ
โหยมาแรงจริง ๆ ทีมที่2รับอีก1คะแนนเป็น2คะแนน ทีมที่1อยู่ไหนกันเนี่ย หาเจอหรือเปล่า เหมือนกำลังจะหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลา เกมนี้ทีมที่2เป็นฝ่ายชนะไป แต่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในงานเกษตรแฟร์ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ ไปดูกันดีกว่า ว่ายังมีอะไรรอพวกเราอยู่
ちゃうのこっち振り。
เราจะเห็นแล้วนะครับว่าในเกษตรแฟร์นั้นมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในหลาย ๆ ด้าน
โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจครับ
ครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับว่าเงินที่เราเสียกันไปในเกษตรแฟร์ครั้งนี้ครับ จะมีการกระจายรายได้ไปสู่ผู้ประกอบการชุมชน รวมถึงภาครัฐ เป็นทั้งหมดสัดส่วนเท่าไหร่บ้างครับ ไปดูกันเลยครับ
พวกเราออกเดินทางเริ่มต้นกันที่ BTS มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มุ่งหน้าสู่โซน ของดีทั่วไทยส่งใจถึงมือ เจอแล้วค่ะ สินค้าโอท็อปจังหวัดศรีสะเกษไปดูกันว่าจะมีการกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ
เป็นสินค้าโอท็อปของ
ของจังหวัดศรีสะเกษอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าเด่นของจังหวัดศรีสะเกษ
อันนี้คือเป็นรายได้หลักของอำเภอเลยไหมคะ
รองจากข้าวอ่ะ
เป็นรายได้ถึงชุมชนประมาณเท่าไหร่อ่ะ
มากถึง 50%อ่ะ
50
ที่ชุมชนนะตอนนี้โลละ30เอาออกมาขายข้างนอกอย่างนี้ก็50
ความแตกต่างจากของที่อื่นยังไงเหรอคะ
กระเทียมสามารถอยู่ได้เป็นปีไม่ฝ่อไม่แฟบ
ไปต่อกันดีกว่าค่ะ เราจะพาไปชมเวิร์กช็อปลับๆ ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ที่สามารถนำไปต่อยอดจนสร้างเป็นอาชีพได้กำไรไม่น้อยเลยค่ะ
มัดย้อมผ้าที่ใช้คามอะค่ะสามารถนำไปสร้างอาชีพอะไรได้บ้าง
ค่ะสร้างอาชีพก็ตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะของตกแต่งบ้าน ปลอกหมอนผ้าปูโต๊ะผ้ารองจาน เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารได้หมดก็คือเป็นผ้าเช็ดปาก แล้วก็กลุ่มแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย ก็มีตั้งแต่เริ่มจากผ้าพันคอผ้าโพกหัว เป็นเสื้อ เป็นกระเป๋า เป็นรองเท้าค่ะว่าต้นทุนใช่ไหมคะ ต้นทุนถ้าออกมาเป็นเนื้อครามก็จะกิโลละประมาณ 250ถึง350อยู่ที่ฤดูกาล บางฤดูกาลเขาก็ไม่ได้ว่าปลูกได้ตลอดเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็จะหมักไว้ราคามันก็เลยจะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผ้าผืนนี้ก็ประมาณ2 ฟุตเนาะก็ประมาณครึ่งครึ่งหลา ครึ่งหลาหลาหนึ่ง90 เซนนะคะครึ่งหลาก็ครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเรามาทำผ้าพันคอแล้วเราเย็บมือ จากต้นทุนเราก็จะขายได้ ตั้งราคาไว้ตั้งแต่150 บาทขึ้น การตั้งราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความสวยงามของลวดลายที่เราออกมาแล้วเราคิดว่าเกี่ยวข้องเป็นงาน handmade มันไม่จำกัดกำไรก็ประมาณน่าจะประมาณ 40%ได้ ก็ถือว่าค่อนข้างสูง ไม่ถึงกับว่า 50%ก็คือประมาณ 40%เพราะว่าตลาดมันก็จะมีคู่แข่งก็คือกลุ่มสกลนคร เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ความต่างเขาคือต้องเน้นลวดลาย อาจจะเป็นเราขายในกลุ่มไหนสมมติว่ากลุ่มวัยรุ่น อาจจะชอบเป็นลายกราฟิก เราก็จะตั้งราคาที่สูงหรือวัยทำงานเขาอาจจะทำเป็นแทนที่จะมัดด้วยเชือกฟางอาจจะทำเป็นชิโบริก็คือสไตล์ญี่ปุ่นก็คือใช้เชือกเงาเป็นรูปร่าง อาจจะเป็นตัวผีเสื้อเป็นอะไรมันก็เหมือนกับว่าเพิ่มมูลค่าว่าเป็นการด้นมือ เราก็จะขายได้ราคาที่สูงขึ้นไปอีก
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาสาธิตวิธีการทอผ้าให้ดูนะคะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ไปฝึกทำนะลูกนะค่ะยอกค่ะเอโก้ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับงานเกษตรแฟร์ปี 2567 มีทั้งกินเที่ยวช็อป และที่สำคัญไปกว่านั้นคือยังส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ยังมีอีกหลาย ๆ มุมที่เรายังไม่ได้นำเสนอ แล้วพบกันใหม่เกษตรแฟร์ปี 2568 วันนี้กลุ่มของพวกเรา ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ